ปภ.วางมาตรการป้องกันอุบัติภัยช่วงเทศกาลตรุษจีน เริ่มต้นชีวิตปลอดภัย
ช่วงรู้รับรู้ทันป้องกันภัยพิบัติคุณผู้ชมคะ ใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนกันแล้วนะคะ เป็นช่วงหนึ่งที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดเพลิงไหม้ อุบัติเหตุเกิดจากอะไรคะ จุดธูปจุดเทียนเผากระดาษ ประทัดและอุบัติเหตุบนท้องถนน วันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จึงมีคำแนะนำในการป้องกันอุบัติภัย ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนมาฝากแฟนๆ ไปพบกับมิสเตอร์ปภ.เลยค่ะ
สวัสดีครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขอแนะข้อควรปฏิบัติ เพื่อป้องกันอุบัติภัยในช่วงเทศกาลตรุษจีน ดังนี้ การป้องกันอัคคีภัย โดยปิดเตาแก๊สและวาล์วถังก๊าซทุกครั้งหลังประกอบอาหาร และไม่อุ่นอาหารทิ้งไว้โดยไม่ดูแล ใช้เชิงเทียนและกระถางธูปที่เป็นวัสดุทนไฟ ไม่จุดธูปเทียนทิ้งไว้ หรือจุดธูปเทียนจำนวนมาก และดับไฟธูปเทียนให้สนิททุกครั้ง เผากระดาษเงินกระดาษทองในภาชนะทนไฟหรือที่โล่งแจ้ง ห่างจากวัสดุที่ติดไฟง่าย พร้อมจัดเตรียมถังน้ำไว้สำหรับควบคุมกรณีไฟลุกลาม ตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัย ปิดสวิตช์ไฟและถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังใช้งาน การป้องกันอุบัติภัยจากประทัด โดยไม่จุดประทัดในพื้นที่เสี่ยง โดยเฉพาะแนวสายไฟฟ้า แหล่งชุมชน ปั๊มน้ำมัน ไม่จุดประทัดในลักษณะที่เสี่ยงอันตราย ไม่เข้าใกล้ประทัดที่จุดไฟแล้ว โดยออกห่างในระยะไม่ต่ำกว่า 10 เมตร การป้องกันอุบัติเหตุทางถนน โดยเตรียมร่างกายให้พร้อมขับรถ โดยพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์และยาที่มีฤทธิ์กดประสาท ตรวจสอบรถให้พร้อมใช้งาน รวมถึงวางแผนและเลือกใช้เส้นทางที่ปลอดภัย ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เร็ว เมา โทร ง่วง ไม่ขับ ไม่ขับรถย้อนศร ไม่ฝ่าสัญญาณไฟ และไม่แซงกระชั้นชิด อย่าลืมนะครับ ภัยพิบัติรู้ทันป้องกันรับมือได้ ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วันนี้ผมมิสเตอร์ปภ.ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เสาร์นี้เวลาของหรีดหมดลงนะคะ Happy Life กับคุณหรีดนะคะ เราก็จะจัดสรรเรื่องราวดีๆ มีประโยชน์สาระต่างๆ มาฝากกับแฟนๆ รายการ เพื่อเราจะได้พบกันในเสาร์หน้า แต่วันนี้ลองไปเตรียมเมนูก่อน ข้าวอบไก่ทรงเครื่อง แล้วตามด้วยนะคะ สังขยาฟักทอง ที่เมื่อสักครู่หรีดพูดในช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุข วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เสาร์หน้าเรามีนัดกัน 7 นาฬิกา 50 นาที สวัสดีค่ะ
นาฬิกาหมุนมา ถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายกินได้ มาฝึกเรียนรู้ แล้วมาดูแลสุขภาพ กายใจ Happy Life กับคุณหรีด